ค่ะวันนี้เราจะพาไปรับพี่ๆมอทกันนะคะมอทกันนะคะมอทนะคะ เฟิร์นกับพี่ภูมาแล้วนะคะ ดูข้างหลังสิคะ ไปรับพี่ไตตันกับพี่กัปตันค่ะอยู่โรงเรียนท1ถึงโรงเรียนพี่กัปตันแล้วนะคะ แล้วก็ถึงโรงเรียนพี่ไตตันแล้วนะคะนี่ วันนี้พาพี่พีไปแข่งที่กองฟางนะคะตามพี่ๆเสร็จแล้วก็มาที่กองฟางนะคะ เดินตามมาเลยค่ะ
ประจำจุดกลางสนามเลยลูกดูสำรองเลยลูกสัมผัสมือกันแล้วมาทำความพร้อมทั้งสองทีมลูกและเกิดขึ้นมา
ถ้าเราไม่บำรุงไม่ดูแล หากเกิด อ่อนแอแล้วเราจะปรับปรุงยากนะครับ